สวัสดีค่ะ วันนี้สถาบัน omega worldclass นะคะ ได้รับเกียรติจากวิทยากรประจำหลักสูตรค่ะ
ดิฉันชวลักษณ์ศิวยาธรอาราเนต้านะคะ ปัจจุบันเป็น Managing Partner ที่สำนักที่ปรึกษากฎหมายธนาทิพย์ and Partners มีประสบการณ์การทำงานด้าน M and A มาตลอดประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ วันนี้สถาบัน omega worldclass อยากจะแนะนำหลักสูตร M and A Strategy ค่ะ เป็นหลักสูตรกลยุทธ์ครบมิติในเรื่องการซื้อขายควบรวมกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมกฎหมายการเงินนะคะ ราคาเจรจาสัญญาภาษีค่ะ เรียกว่าเป็นหลักสูตรที่ครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับ session ที่คุณชวลักษณ์บรรยายมีเนื้อหาครอบคลุมประเด็นใดบ้างคะ
ในเนื้อหาที่บรรยายนะคะ จะต้องขออนุญาตเรียนก่อนเลยว่าการทำ M and A เนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องของการสู้รบหรือว่าการแข่งขันเพื่อเอาชนะ แต่เป็นเรื่องของการศิลปะของการอยู่ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการการบริหารจัดการความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ การทำ M and A มีทั้งลักษณะที่เราซื้อหมดเลยขายหมดเลย หรือว่าการทำ joint venture เพื่ออยู่ร่วมกันนะคะ ในคลาสนี้เนี่ยหลักสูตรที่ดีไซน์มาสอนเนี่ยเนื่องจากว่าเรารับผิดชอบในส่วนของกฎหมาย เราก็จะพาแต่ละท่านเนี่ยไปทำความเข้าใจตั้งแต่เบื้องต้นของที่มาที่ไปของการเข้าทำธุรกรรม M and A นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายประเด็นการเจรจาที่สำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นที่เรียกว่าเราจะได้พบเจอแน่ๆเมื่อเราเริ่มทำการซื้อขายกิจการกัน หรือว่าอยู่ในกระบวนการของการเจรจาการซื้อขายนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกลยุทธ์ในการเจรจาต่อรองว่าเอ๊ะประเด็นไหนเป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นไหนที่เป็นประเด็นที่เราอาจจะเจรจาเพื่อยอมในบางส่วนได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าชี้จุดต่างๆให้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายเห็นประเด็นที่ต้องพบเจอในในกระบวนการนี้ค่ะ
สำหรับการเข้าร่วมเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ค่ะ จะช่วยให้การทำ M and A เนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คือถ้าให้ยกตัวอย่างว่าการทำ M and A เนี่ยเหมือนกับถ้าเราเป็น business owner คนหนึ่งที่สร้างกิจการมาตลอดชีวิตเราเนี่ยนะคะ แล้วการการที่เรากำลังจะขายกิจการของเรา หรือการที่เรากำลังจะเข้าไปซื้อกิจการของคนอื่นที่เขาดำเนินกิจการมาก่อนเนี่ย จริงๆอาจจะเหมือนกับการเดินทางเข้าไปในอุโมงค์ที่มีแสงสว่างอยู่ปลายทางนะคะ เราเห็นอยู่แล้วว่าปลายทางเนี่ยเราจะเจออะไร แสงสว่างคือเปรียบเสมือนความสำเร็จของธุรกรรมที่จะเกิดขึ้น แต่ระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็น โดยเฉพาะท่านที่เข้าทำ M and A เป็นครั้งแรกนะคะ เราอาจจะไม่ทราบว่าในหนทางที่เราจะต้องเดินเดินไปเนี่ยเป็นอุโมงค์มืดๆเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง การที่เรามาเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจถึงหลุมพรางหรือว่าอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะคาดเดาสิ่งที่มันจะเกิดในระหว่างกระบวนการนี้เนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อมของตัวเองอย่างดีขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในกระบวนการนี้เนี่ยมีบทบาทของที่ปรึกษาหลายด้าน ทั้งที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาทางการเงิน และที่ปรึกษาด้านอื่นๆนะคะ การที่เราเรียนโครงหลักสูตรนี้เนี่ยทำให้เรามีความเข้าใจพื้นฐานที่เราสามารถที่จะไปคุยกับที่ปรึกษาหรือว่าเข้าใจที่ปรึกษามากขึ้น เวลาที่ปรึกษาอธิบายเรื่องราวต่างๆ ให้เราทราบ เราจะเข้าใจ technical terms ต่างๆ ที่มีการใช้ในการทำธุรกรรม เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงสนามจริงค่ะ
ค่ะแล้วหลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้างคะ
ค่ะหลักสูตรนี้เนี่ยเหมาะกับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็บุคลากรที่ทำงานอยู่ในองค์กรที่มีส่วนรับผิดชอบเกี่ยวกับการลงทุนหรือการเข้าควบรวมกิจการนะคะ ในคลาสที่ผ่านๆมาที่ทางวิทยากรสอนเนี่ยเราพบว่าในบรรดาผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่ได้มาเข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรของ omega worldclass เนี่ยค่ะทำให้เราได้สามารถพบเจอเพื่อนๆเอ่อเรียกว่าร่วมร่วมอุดมการณ์ในการซื้อขายกิจการนะคะ เราได้ฟังมุมมองของบางคนเป็นผู้ที่ประสงค์จะซื้อกิจการหรืออาจจะเคยซื้อกิจการมาแล้ว บางท่านเป็นผู้ที่ประสงค์จะขายกิจการหรือว่าเคยขายกิจการมาแล้วเนี่ยค่ะทำให้เราได้เรียนรู้จากผู้เข้าร่วมสัมมนาท่านอื่นๆด้วยค่ะ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจเข้ามาร่วมเรียนรู้แล้วก็เตรียมพร้อมก่อนทำการ M&A นะคะ เรียกได้ว่าถ้าท่านได้เข้าร่วมเรียนรู้ในหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้ครบมิติในการควบรวมกิจการเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทางวิทยากรเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ